อี พี ที่ห้า เราก็ทำงานต่อจาก อี พี ที่สี่เหมือนเดิม เข้าไปที่ทะเลเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราจะมาสอนทำอะไร อี พี นี้เราจะมาใส่ลูกเล่นให้กับ layer อีกค่ะ layer เนี่ยจะมีลูกเล่นอยู่อีกเยอะแยะเลย เดี๋ยวเรามาดู อ่า เอาลูกเล่นตรงนี้ก่อนละกันค่ะ เริ่มต้นที่ต้นคลิปตรงนี้เราจะมีไอ้ที่เป็นกลมๆสีๆแบบนี้ใช่ไหมคะ เราทำอะไรได้อีกบ้าง เอาคลิกหนึ่งที่ Active ก่อน นี่ข้างๆ มาดูตัวนี้เลยค่ะ การเคลื่อนไหวตอนเข้า เลือกค่ะ แบบจางหาย แวบ เห็นไหมคะ ตอนเข้าก็แวบ หรือแบบป๊อป เลื่อนไปทางขวา เลื่อนไปทางซ้าย เลื่อนขึ้น เลื่อนลง หมุน หมุน อันนี้หมุนตามเข็ม หมุนทวนเข็ม หยดนะ เห็นไหมคะ มันก็จะหยดตึงๆ เพิ่มขนาดปึ้ง หรือว่าลดขนาด รวม เยอะแยะเลย ลากไปทางขวา อันนี้ก็แล้วแต่เราเลือกเลยนะคะ เยอะมาก อ่า อ่ะ เดี๋ยวขอเลือกเป็นตัวนี้ละกัน ไหนแล้วนะ หยด ตึงตึงตึง อันนี้คือการโผล่มานะคะ ตัวเลขตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็ความช้าเร็ว เห็นไหมคะ ตึงตึงตึง เลขหนึ่งเนี่ยค่ะ ประมาณเลขหนึ่งนะ อ่า อืม ต่อไป เรียบร้อย ออกมาตรงนี้ ต่อไป ภาพเคลื่อนไหวทั้งหมด ก็คือระหว่างที่มันอยู่นี้เป็นแบบไหนกระพริบช้าๆ ชีพจร สั่นไหว น้ำพุ น้ำพุนี่ก็จะออกมาเยอะแยะเลย ตัวนี้ขอเลือกเป็นน้ำพุเลยแล้วกันนะคะ โอ้ เห็นไหม น้ำพุ น้ำพุ โอเค กดตรงนี้นะ ยังไม่จบเรากดตรงนี้ก่อน แล้วตอนออกล่ะ ออกแบบไหน ออกก็ไม่มีละกัน ไม่ต้องเล่นเยอะเดี๋ยวปวดหัว ต่อไป เสร็จแล้ว ไปอันที่สอง เมื่อกี้อันที่หนึ่งนะ ไปลูกนี้ ลูกนี้ ตอนเข้า ตอนเข้าก็เอาแบบเหมือนกันนี่แหละค่ะ หยดเหมือนกัน แล้วก็ ตอนระหว่างอยู่ น้ำพุด้วยไหม อ่า น้ำพุด้วยสองอันนะ น้ำพุฝั่งนี้ เรียบร้อย ต่อไปตัวที่สาม อันนี้มันสั้นนิดเดียวอ่ะ เราไม่ต้องเล่นมากนะ เอาแค่ตอนเข้าก็หยด ออกตรงนี้ ตอนระหว่างอยู่คำว่าภาพเคลื่อนไหวทั้งหมดก็คือระหว่างที่มันอยู่นะคะ อันนี้เรามาเล่นตอนเข้ากับตอนออกก็พอ ตอนออกให้ยังไงดี ลดขนาด แวบ อ่า เรียบร้อยต่อไปอันนี้อีก อันนี้ก็เล่นเฉพาะตอนเข้า หยุด แล้วก็ตอนออกค่ะ ตอนเคลื่อนไหวทั้งหมดไม่ต้องเล่นก่อน เพราะมันอยู่แป๊บเดียวเราเล่นได้ไม่มาก ลดขนาด อ่า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ว่าเป็นแบบไหน เล่นทุกอันแล้วนะ แวบ อ่า แบบนี้ค่ะ ดูอีกที เห็นไหมคะ นี่ตอนเข้าตอนออก อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกัน ลองคลิกดู อันนี้ก็เหมือนเดิมตัวนี้ค่ะ อันนี้คือตอนเข้า ตอนเข้าแบบไหน เลื่อนขึ้น อ่า ตอนระหว่างอยู่ไม่ต้องไปเล่นมันเล่นมากแหละ ตอนออก เลื่อนลง เอาละ นะคะ รูปทรงอันนี้ก็อย่าไปเล่นมาก ความทึบ นี่ความทึบของเอฟเฟกต์นะคะ จะให้มันทึบๆ หรือว่าค่อยๆจาง หรือว่าเอาทึบๆ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ เอฟเฟกต์นี้สามารถตั้งค่าได้ นี่ เลือกวงใหญ่ เอาวงเล็ก หรือวงเล็กแทบไม่เห็น เมื่อกี้ อ่า ประมาณนี้ สิบหก ความแข็งแรงหมุนเยอะๆ เอาประมาณนี้ ประมาณนี้ เจน แกน x แกน y นะ อืม นี่แหละค่ะ เราก็เล่นได้ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขอเลื่อน เลื่อน เอฟเฟกต์ตัวนี้ลงมานิดนึงให้มันโดนเรือเยอะๆหน่อย อ่า ลองดูใหม่สิ แวบ ลำที่สอง ลำที่สาม โอเค เอามาดูสวัสดีชาวเกาะ เดี๋ยวเราเพิ่มความยาวนิดนึง เพิ่มให้มันขึ้น โอ้ไม่สวย ไม่สวย ไม่ได้ตรงนี้ต้อง อ่า ประมาณตรงนี้ได้ ขึ้นมาแล้ว ยาวๆหน่อย อ่า งั้นก็เลื่อนขึ้นหน่อย นะคะ อ่ามาดูเอฟเฟกต์ตัวนี้ใช้เหมือนกันเลย เคลื่อนตอนเข้าตอนเข้าเราจะให้มันเป็นยังไงเลื่อนขึ้น ลบขึ้นเป็นอย่างนี้ โผล่ปิด ตรายางปั๊มเข้ามาใหญ่เกินไม่ได้เราก็ ดูไปเรื่อยๆค่ะว่าเราจะเอาแบบไหนดีหมุนตามเข็ม แวบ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 เวียนหัวไหมแบบนี้ บางทีเล่นเยอะก็เวียนหัวนะคะ ป๊อปละกัน อ่าแล้วก็คลิกออกมาตรงนี้ ระหว่าง ระหว่างกระพริบช้าๆริบรีปึ๊บปึ๊บปึ๊บชีพจร สั่นไหว น้ำพุก็จะเป็นอย่างนี้อ่านไม่ออกนะเสียงกริ่ง อ่า ลอย เลื้อย หนึบ ฝนตก แต่ดูแล้วมันปวดหัวเอาแบบไม่มีนั่นแหละค่ะดีแล้วเพราะว่าเป็นคำที่เราต้องอ่านต่อไปการออก การออกก็อ่า เลื่อนลงโอเค ต่อไปมาดูการเข้าการออกของตัวนี้บ้าง นี่ก็เหมือนกัน เอาแบบไหนแวบ การออก ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ ระหว่าง เดี๋ยวจะปวดหัวเอาออกจางหายแวบ นี่นะคะ อันนี้ก็คือการเข้าการออกเห็นไหมคะ อ่าไหนลองดูสิ มีลูกเล่นเพิ่มไปเรื่อยๆแล้ว นี่ อันนี้ต้องลองเล่นดูนะคะ เล่นให้มันทุกอันเลยค่ะ จะใช้เอฟเฟกต์ไหนเข้าออกแบบไหน ลองให้หมดเลย ตรงนี้ใส่ปลาไหม เดี๋ยวหาปลาก่อน อ๋อ นี่ไง ติดตั้งแล้วขาวดำ มีรูปปลาไหม นี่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 มีปลา มีหอยด้วย เออ ใส่ตรงนี้ แวบ อ่าค่ะค่ะ ตอนเข้า เข้าแบบเลื่อนจากทางขวา หมุนตามเข็มนาฬิกา หยด แบบนี้ละกัน มันปวดหัวไหมเนี่ย เลื่อนขึ้น เอาเลื่อนขึ้นละกัน เลื่อนขึ้น แล้วก็ นี่อยากดูแบบน้ำพุมันจะเป็นยังไง โอ้ ปลาเต็มเลย <laughs> เลื้อย หนีฝนตก เสียงกริ่ง แวบ อ่า ปลา ตอนออก ตอนออก จางหายไปเลย โอเค ไหนลองดูซิ แวบ อือฮึ เมื่อกี้ตอนที่ว่ามันหมุนอย่างเงี้ย ไม่มีตัวเลขให้เลือก โอเค แป๊บเดียวพอ แล้วก็อันเล็กกว่านี้ โอเค หมุนมาแล้วก็แวบ ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ สวัสดีชาวเกาะ เสร็จแล้วสำหรับ อี พี ที่ห้านะคะ การเพิ่มลูกเล่นให้กับ layer ลูกเล่นก่อนเข้ากับหลังเข้านะคะ ลองไปดูไหมออกก่อน แล้วก็เข้าไปดูตัวนี้ ดูตรงนี้ นี่เรายังไม่ใส่เพลงนะ แวบ ต่อไป คลิปต่อไปโผล่ออกมา หอยมีปลา อันนี้เราก็เอาไปประยุกต์เป็นของตัวเองนะคะ อยากจะใส่อะไรตรงไหน เท่านี้ก่อนนะ จบแล้วสำหรับ อี พี ที่ห้านะคะ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ถัดไปค่ะ